ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกัน วันนี้ผม มาสอนวิธีการติดตั้งนะฮะ mod ของ ไอ ทีเกมเมอร์ นะฮะ เป็น mod เอช ดี Resident Evil หนึ่ง นะฮะ ขั้นตอนแรกก็เราก็ต้องติดตั้งตัวเกมเข้าไปก่อนนะฮะ ทีนี้เราเราจะติดตั้งตั้งตัวเกมเข้าไป อันนี้ผมติดตั้งเกมเข้าไปก่อน อันนี้ผมตั้งนี้แหละ ติดตั้งตัวเกมเข้าไปแล้วทีนี้มันก็ จะเหลือในส่วนของการตั้งค่านะครับผม ในระหว่างที่เรากำลังรอนะฮะ ก็จะเข้าไปดูในโฟลเดอร์ที่ ที่แตกไฟล์เสร็จแล้วนะฮะ เป็น Resident Evil หนึ่ง เอช ดี Mod by ไอ ทีเกมเมอร์ เราเข้าไปดูวิธีการใช้งานก็คือ คัดลอกไฟล์ทั้งหมด ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ เอาไปทับตัวเกมที่ลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยต้องเป็นเกมเวอร์ชัน Classic Rebirth และปรับภาพให้เป็น อาร์ จี บี แปดแปดแปด ไม่งั้นภาพจะไม่ออกเป็น เอช ดี อ่าในส่วนนี้ก็คือว่า เรา เราติดตั้งเข้าไปแล้ว ต้องอย่าลืมที่จะติ๊กถูกเดี๋ยวผมจะสอนตรงนั้นนะ อันนี้เป็นส่วนของรายละเอียดของเพจของอะไรพวกนี้นะฮะ ก็เข้าไปดูกันได้ อ่ะ ตอนนี้ก็กดย่อหน้าต่างไปก่อน ทีนี้ต้องต้องรอรอให้เสร็จก่อน นะฮะ สามารถซื้อ อุปกรณ์เสียบจอยที่มีตามร้านขาย ทั่วไปนะฮะ ที่มันเป็นตัวสีฟ้าที่มี เสียบพอร์ต ยู เอส บี แล้วมีตัวแยกให้ต่อจอยหนึ่งจอยสองนะฮะ ของผมใช้ต่อ เอาจอย เพย์ หนึ่งหรือ เพย์ สองเนี่ยมาต่อฮะ แล้วก็ เซตจอยเข้าไปก็เล่นได้ อารมณ์ เหมือนเหมือนเล่น เพย์ หนึ่งเลยนะฮะ คล้ายกันเลย เล่นง่ายด้วย ทุกวันนี้ผมก็ใช้ตัวนี้แหละ จอย เพย์ เพย์ หนึ่งเนี่ย ง่ายสุดละ มันบังคับสะดวกดีเวลาบังคับ อ่าเลี้ยว บังคับเลี้ยวมันจะง่ายกว่า นะฮะ ผมไม่ถนัดใช้คีย์บอร์ดตอนนี้ผมติดตั้งเสร็จแล้วทีเนี้ย แล้วก็กดปิดไป ทีนี้ อ่ามาดูในส่วนของตรงนี้ก็คือที่ผมเปิดโฟลเดอร์ไว้นี่นะฮะ ก็อย่างที่บอกก็คือ Copy ไฟล์ทั้งหมดเข้าไป Copy กด Copy นะฮะ Copy กดปิดหน้าต่างไป สมมติว่าถ้าเกิดติดตั้งเกมแล้วมันจะต้องมีไอคอนบางอย่างเกี่ยวกับตัวเกมนะฮะ เราก็ เลือกสักอันใดอันหนึ่งนะฮะ สมมุติอันนี้นะฮะ เรามาที่กดที่ Property นะฮะ แล้วมาที่ Open File Location เมื่อกดเข้ามานี่เสร็จมันจะเข้ามาในโฟลเดอร์ ที่อยู่ในนั้นเลยนะฮะ เราก็ทำการ เพจ คลิกขวา เลือกที่เพจแล้วคลิกซ้าย ทีนี้เราก็ รอจนกว่ามันจะคัดลอกไฟล์เสร็จนะฮะ ในในระหว่างนั้นมันจะมี dialog box ขึ้นมา ตั้งคำถามว่าจะให้เรา นะฮะขึ้นมาละเสร็จ destination ทั้งหมด ยี่สิบแปด ไฟล์นะ ไฟล์ที่เป็นชนิดเดียวกันเรากด replace เลย ทับไฟล์มันไปเลย ทีนี้เราก็กด cancel นี่ออกก่อน เอาละครับ ทีนี้ก็มาถึงจุดสำคัญละ เมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จ เรา ลง mod เสร็จ ตอนนี้คือลง mod เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ mod รัสเซียนี้เป็น mod ของรัสเซีย ไม่ต้องมาสนใจ ลบทิ้งไป <laughs> โอเค เราเอาเอาอันไหนก็ได้นะ กด double click เข้าไป มันจะขึ้นมาเป็น Classic Rebirth มันมี no config ini what file ก็คือตอนเนี้ย มันยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะฮะ แล้วก็กดโอเคไป ทีนี้มันจะขึ้นมา เลือกสีเนี่ยเป็น อาร์ จี บี แปดแปดแปด นะฮะ แล้วก็ resolution ความละเอียดก็คือเลือกความละเอียดสูงสุด หนึ่งสอง เอ่อหนึ่งสองแปดเก้าหกศูนย์นะฮะ แต่ตอนนี้คือผมไม่ได้ลง driver การ์ดจอ อ่าผมจะลงเป็น full screen ก็ได้ ทีนี้ ไอ้ส่วนด้านบนเนี่ย Retro Mode เนี่ยไม่ต้องเอานะฮะ ตรงนี้เอาอยู่แล้วก็ Enable สองร้อยสี่สิบ พี ตรงนี้เอาด้วยนะฮะ สมควรที่จะเอา โอเค มันขึ้นมาละ แล้วก็ ไอ้ที่เราจะเอานะ Ignore Focus ด้วย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอะไร แต่ว่าผมใช้ตามแต่เกิดใครติ๊กตัวนี้ไปภาพมันจะ ไม่เป็น เอช ดี ให้นะฮะ ส่วนตรงเนี้ยปุ่มเอ่อที่ที่ผมเซตผมจะเซตเป็นของพวกอ่า Direct Input นะฮะ พอผมเลือกที่ Direct Input ปั๊บ มันจะเป็นจอย Twin ยู เอส บี ตัวเนี้ยก็คือเป็นพวกอ่าหาซื้อตาม ร้านขายอุปกรณ์เกมนะฮะ ผมซื้อมาแล้วผมก็เอามาเซต อ่าเดี๋ยวผมลองกดที่ Rebar ดู อันนี้คือ ของคีย์บอร์ด controller นี่คือผมตั้งปุ่มไว้อย่างนี้แล้วนะฮะเนี่ย ตั้งปุ่มตามนี้ได้เลยนะครับ อ่าสมมติผมติดตั้งเสร็จแล้ว อะไรเสร็จแล้วผมกดโอเค มันก็จะเข้าเกม เห็นไหมฮะ ง่ายเลยครับ ลองเอาไปใช้ดูกันได้นะครับ ก็ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ